ใช่ไหม
สนุก
รอผู้เล่น
ใครอธิบายมินิเกมนี้ได้บ้าง
ก็มีวิธีการเล่นน่ะอยู่ตรงตัวไอแต่อ่านแล้วงงอยู่ดีอ่ะ
วิธีการเล่นคือเขาจะแจก2ใบอะพี่แล้วถ้าไพ่ต่ำกว่า8เขาจะเรียกว่าไม่ป๊อก
อันนั้นป๊อกอันนั้นป๊อก
เจมตาพี่เจมอ่ะ
ไม่
ตาพี่เจม
กดไม่เห็นได้เลย
ผมแรก
เอ้าใครออกไปแล้วอ่ะ
แล้วพี่เจมออกเฉยเลย
คือด่านอะไรอ่ะ
อันนี้คือแต่งตัวเหมือนตัวจริงนะเนี่ย
กรรมปีศาจนี่หว่า
แล้วทำไมคือขนดกขนาดนั้นไอ้นี่ก็คือซาโบอ่ะแบบนี้ดีมากเลยมีบอกซาโบก่อนแล้วก็มีบอกว่ากินอะไรแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย
ดูยังไงก็
อุ้ย
ชุด
อยากเห็นกายใส่เลย
โคตรดึงสายตา
อยากเห็นผมใส่อย่างนี้ในจริงเหรอพี่
ใช่
แดมแล้วผมนอนบนเก้าอี้ตัว X นะแล้วพี่ก็เดินฟาดฟาดฟาด
อยากดึงแบบว่าดึงแล้วดีดให้มันดีดดังแป๊ะ
พี่เอกเอาไปทำปกได้ป่ะแบบใส่เป็นหน้ากากทับเข้าไปอ่ะ
What the fuck is this piece of shit?
เอฟโลเอฟเป็นไรอ่ะ เอฟบอกพี่ได้ไหม เอฟคือ เอฟบอกโลพี่ได้ไหมอย่าเพิ่งฆ่าพี่ได้ไหม พี่อยู่หน้าหลุมศพเลยเนี่ยเอฟ ทำ quest กันนะ
พี่ไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่ได้เล่นแม่ง
อ้าว
โคตรเซ็ง
ฮัลโหลมันทำอะไรได้วะอีกาไอ control คืออะไร มันคืออะไรไอ control
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น แล้วไปนึกว่าจะตายซะ
คืออะไรวะ
พี่เอฟเป็นแน่เลยน่ากลัวว่ะ
จากที่สังเกตแล้วขวาบนมีการนับเวลาใกล้จะกลางคืนแล้วใครเป็นนักล่าปีศาจครับ
ผมเอง
มันไม่ได้ยินอ่ะ
ผมคือทันจิโร่ครับเป็นนักล่าศูนย์
แต่ชุดพี่เหมาะมากเลย
ผมขอไปอยู่กับคุณด้วยได้ไหมคุณโคจิโร่
ทันจิโร่นายใส่ชุดอะไรของนายเนี่ย
แล้วนายจะเหน็บดาบไว้ที่ตรงไหนทันจิโร่
เขาบอกว่าตัวร้ายมันจะมี background
เอฟเป็นคนดี
โอเค
โอเค
ชัดเลย
โอเคเพิ่งพูดว่าเป็นถอดล่างไปโยกโยกถามจริงเถอะว่าพี่ชาย
มันมีแบบว่ามืดกลางมืดกลางสว่างไง
พี่อย่าไปถอดล่าง
โอ้
แล้วเปิดสี
อุ้ยโอ้โหพี่เจมส์แล้วไปโหวตพี่กายจริง
ทำไมไม่โหวตทำไมผมไม่โหวตพี่โปเต้วะผมกด skip เพื่ออะไรวะ ปวดใจ
กลายเป็นห่านไง
คนดีกลายเป็นคนดี
คืออะไรวะไอ้กลืนกินเนี่ย
ยังไม่เลิกขับอีกเหรอ
แชท เฮ้ยอ้าวเวลากลางคืนนี่คืออะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรพี่เจ
เอาแล้วกูตายคืออะไรวะ งง
อีกามันเหมือนไอ้นี่ป่ะคล้ายๆแบบแรง
ปีศาจไม่เจ็บคอ
ผมไม่หลุดไป2เกมพี่ว่าไง
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ผมไม่ได้ยินพี่
เกงหลุดอ่ะ
พี่
ไม่พี่ไม่
แล้วกู
อุ้ยเดี๋ยว
โลใหม่ปะทำอะไรได้ปะ
โลเก่าเนี่ยแหละพี่
อะไรเก่าอะไรพี่
เฮ้ยสงสัยแพทปะล่ะเราสงสัยแพทไหมแต่พี่สงสัยพี่
เอสดีกว่าพี่เอสแต่งตัวมาอย่างเต็มอ่ะพี่อย่างกับพับจี้อ่ะ
เฮ้ยเรารอกลางคืนได้ไหมเฮ้ยมารอกลางคืนดีกว่า
โอ้ยพี่เอกเดินไปไหนอ่ะ
พี่เอกเข้าไปฆ่าคนพี่
เฮ้ย
อ้าวนี่ไง
โอ้ยไม่ใช่เรา
พี่เอกมีไหมผมมีนะ
เอมี่อ่ะ
พี่สงสัยใคร
จะยัดตู้อย่างนั้นเหรอ
ไม่
ที่ไหนไกลหรอกนะอันนี้เอาเหรอนี่คนดี
วัดขนาดลงศพให้ก่อนนะ
เฮียอะไร
กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่ไว้เสมอกดเลยปะล่ะ
คืออะไรอ่ะพี่เอกเก็บอะไรไป
พี่เก็บน้ำมะเนือกเหรอพี่เอก
เทียนอันนี้เหลือเทียนสุดท้าย
พี่
กำลังแบบว่าจุดให้มันนี่1เทียน1เล่ม2เล่ม3เล่มก็ยังไม่พอ
พี่แล้วพี่
4เล่มมัน
พี่รู้
ยังไม่พอจะเอา10เล่ม
ที่ตัวพี่มันมี
ใครคืนของ
แล้วผม
แม่งเอ้ยเจมระวังมีระเบิด
ผมอุตส่าห์ใส่ระเบิดพี่ไปก่อนที่พี่จะกินผม อุ้ยเกือบ
โอ้โห
ไม่ได้กูไม่ได้เป็น
ผม
ใส่กูไม่รู้ไอ้ในกายคนนี้กายคนนี้กาย
เร็ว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 คันนี้คิดเร็วเร็ว
3
3
3 บวก 3มัน6 3บวก 3มัน6
4 4
เป็น8
4 4 เฮ้ย8คูณ1เท่าไหร่8คูณ1
บวก10บวก10บวกยาย
เจมสงสัยพี่เจมสงสัย
มึงตามกูทำไม
เจมสงสัย
ตามกูทำไมมึงตามกูทำไม
โอ้ยเจมจะฆ่าพี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
คิดเร็ว
ชิบหายแล้ว
เร็วก่อน8 4อะไร8 4อะไร
3 2
ไหนเฮ้ย
8 2 3 4 4 3 2 8 5
8 4 8 6 8 7
4 1 4 4 2 8
8 8 6 4
พี่เอกเป็นคนกินนี่หว่า
ใครกินกูไม่ได้กินกูเป็นคนโดนอยู่ในท้อง
กินลุง
เลยใครเป็นเป็ด
กินทำไม
รู้พอรู้ป่ะ
ผมรู้แต่ผมจะไม่ขาย
โอเคไม่ขายน้องแพทเหรอ
โอ้โหอิ่มเลย
เมื่อกี้ที่อยู่กันด้วยกันเนี่ยมีการวางระเบิดเกิดขึ้นไหม
ไม่มีหมดแล้วคือ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ถ้าให้
ไม่มีหมดแล้วแสดงว่ากายน่ะเป็นคนวางระเบิด
ถ้าให้คิดเนี่ยคือกายน่าจะโดนระเบิด F นี้คิดเลย
ไม่
เพราะว่า
เอางี้
กลัว
เหมือน F วางระเบิดแล้ว F หายไป
กระทุงเนี่ยยังอยู่ไหมกระทุงเนี่ย
เจ๊มันจะยิง
เหมือนกันแต่ผมเดินผ่านแพทไม่คุยกับผมไม่รู้คุยกับคนในท้องหรือเปล่าแพท
ไม่แพทเป็นแค่คนที่ทำ quest เท่านั้น
เดี๋ยวเรารู้ได้ไงว่าแพทเจอแพทอ่ะมันไม่มีชื่อเนี่ย
แต่เมื่อกี้ผมคุยกับพี่เบสพี่เบสไม่ตอบแล้วเหมือนเป็นตัวปลอม
พี่กำลังคุ้นคลิป
กดกระดิ่งเลย
ใช่ก็เลยกดกระดิ่งพี่รู้สึกว่ากายเนี่ยถ้าไม่เป็นมือระเบิดเองแล้วโดนระเบิด
กายโดนระเบิด F
เพราะอะไรครับพี่เอก
เพราะ F เป็นคนพูดเองว่าผมวางระเบิดไป
ฮะ
มีค่ะ
แล้วเอฟก็หายไป
นี่นะดู
เดี๋ยวกระทุงยังอยู่
ว่าพี่เอกไม่รอด เฮ้ยรถกูดาวรัวๆเลย
รถกูดาวไงอ่ะ
เนี่ยเก็บไอ้เขียวๆอ่ะ
โดนกินแล้วเนี่ยโดนกินแล้วเนี่ยพี่เอกกินน้องพี่แล้ว
จริงเหรอ
ไม่กินจริงมีคนฆ่ากันขวา
ไหนแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่เบสไม่เนียนอะเป่าอ่ะพี่เบสเดินผ่านพี่เจมส์ได้ยังไงพี่เบสเดินผ่านพี่เจมส์ที่ตุยอยู่กลางทางเดินแล้วถ้ามาหยุดที่แพทแล้วแบบเหมือนแบบอุ้ยแล้วก็เดินผ่านไปท้ายเดิน
เพราะอะไรครับพี่เบส
แล้วพี่เอกหายไปไหนอ่ะ
หนูไม่เจอ
แยกกันเกิดนะผมเกิดคนเดียวนะ
หนูก็เกิดคนเดียวเหมือนกัน
พี่ก็ไม่เจอพี่เอกน้องแพทก็ไม่เจอพี่เอกแล้ว
ตายอยู่ตรงเท้าพี่เบสพี่เบสไม่ report เดินผ่านมันได้ยังไง
พี่ว่าน้องผิดแล้วล่ะ นี่ไงมีกระทุงเนี่ย
มีหรอ
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะ
ไม่มีแล้วพี่กระทุงน่าจะเป็นพี่เอกแล้วไปโดนอะไรตายอ่ะ
มึงไงเนี่ย
ถามด้วย
แล้วพี่เบสเรื่องอะไร
พี่เอกแล้วไม่รู้ได้ยังไงว่ามีคนตายจริง
Oh my god. Oh hell.
Do what I do.
มาเป็นสเต็ปส่องเว้ยส่อง ใครอะ
เอฟอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยเห็นได้ไงอะ
อย่าเข้ามานะ
อ๋อมันเห็นนี่ว่ะ ว้าวว้าว
พี่เอฟตายตั้งแต่ต้นเกมเลยคนที่เดินออกซ้ายไปกลางแล้วก็พยายามพูดกับตัวเองมีพี่เอกครับ ส่วนแพทพี่เต้แล้วก็
อันนี้เจอศพตรงไหนครับ
พี่เจมส์
อุ้ยพี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์
ฮะ
พี่อยู่กับใครมาพี่โดนปาร์ตี้
กายจะไม่รอด
ไม่หลอกไม่หลอก
แต่ข้อมูลอัปเดตล่าสุดอัปเดตล่าสุดไม่ว่าจะเกิด
ผมอยู่กับน้องพีแล้วก็พี่เอฟ
เลือก
ใช่พี่อยู่มาแล้ว
เดี๋ยวเรื่องตัวเดี๋ยว
พี่เป็นเตือนสอบอ่ะพี่ขอใช้ ability ได้ไหม
เฮ้ยผมส่องห้องนู้นอยู่มีสองคนใครไม่รู้กำลังเดินตามกัน
งั้นพี่เตือนสอบเก็บได้ไหมพี่ขอเตือนสอบ
ได้ดิ เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว
นี่ไงคนที่ผมบอกอะ
พี่ได้ยินคำว่าใช่แล้วอยู่ๆก็มี
อันนี้คือ
เศษเลือด
ฆ่ากันเองเดี๋ยวผมจะดูว่าใครจะมากินศพอะไรไหมผมส่องอยู่เมื่อไหร่เราจะเฮ้ยตรงซ้ายมีคนพี่
นี่มีศพอยู่ข้างล่างแต่ว่าขอตรวจสอบได้ไหม
สองคนนี้เขาฆ่ากันสองคนนี้เขาฆ่ากันเอง
พี่รอผมด้วยไหมแต่ผมอยู่กับพี่เจมส์ตลอดเวลานะผมคือพี่เจมส์นะเอ้า
คือ
พี่เจมส์
ไม่อย่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ตรวจเพื่อกูยังไม่รู้ผลเชี่ยอะไรเลย
ใช่เหรอพี่รู้ผลเหรอ
โคตรปัญญาอ่อนเลยในโลถอดล่างแล้วแม่งถอดไปมันก็ไม่เห็นสีด้วยว่าเป็นใคร
ปเต้ไปไหนปเต้ฮัลโหลอะไรเต้
เฮ้ยเห็นแล้วน่ะ
โอเค
ทำไมผมไปในหน้าไม้แล้วผมฆ่าแคนาเดียนเหรอแล้วดันเป็น
ไม่แล้วพี่เจมส์ปาดพี่กายปุ๊บเลยนี่เลยเหรอก
ายเป็นแคนาเดียนแต่พี่เป็นไอ้หน้าไม้อะ
เจมมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเจมเป็นใครแต่เกี่ยวที่เจมเป็นคนฆ่าแล้วเจมก็ต้องรับผิดโอเค
พี่วินวอล์กหรือเปล่า
ได้ผมก็ได้
ได้
ตัวเขียว
แต่เดี๋ยวนะ
dying message
อะไรเขียวๆ
งงว่ะ
เอาโดนเหรอ
เอา
เหมือนจะสมอง
แล้วทำไมเป็นพี่เอกอะ เพราะอะไรอะ
ไม่รู้ผมปวด
ครับ
งงไปหมดเราคือคนที่ไม่รู้เหตุการณ์ใช่ไหม
คนที่ไม่รู้
เหตุการณ์
อะใครขำอะใครขำอะ
พี่ พี่
เป็นโลอะไร
ตัวผมติดอยู่กับเทียนนะผมทำอะไรไม่ได้อะไรอ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เกมนี้
พี่โดนโหวตเพราะอะไร
โอ้ยเมื่อยคอทำไงให้เรากลับร่างเดิม
มันต้องรอกลางวันนะพี่อุ้ยเฮ้ยหนูมีหนวดด้วยว่ะ
อุ้ย ทำไมแพทเป็นร่างงั้น
นั่นน่ะสิเพราะอะไร เฮ้ยนี่ไงหนูได้ quest นี้แล้วหนูได้วิจัย อ๋อต้อง
เหมือนจะเจอศพนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่พี่ถอดร่างมาเจอศพน้องน่าจะเป็นเจมส์ป่ะ
อ้าว
ไปหมดเลยเนี่ยพี่บงพี่เบิร์ดน้องพี่
ตัวชั่วร้ายว่าแล้วเชียวทำไมพี่โปเต้
แพทเป็นตัวร้าย
ชี้พี่
เชื่อผม
แล้วอยู่กับแพทตลอดเวลา
ใช่เหรอ
เชื่อว่า
ใช่
ยืนเฝ้าไปทำ quest ปัญหาเลยพี่เอกโดนโหวต
เอ้าเฮ้ย
ถูกพี่คายแล้ว
ยิงไม่ทันมันยิงยังไงวะ
เอ้า
อ้าวพี่เป็นเหรอ
ชื่องงรู
เอ้าเฮ้ย
ใช่มันยิงได้แต่ว่าผม
ต้องเลือก
เป็นคนดีมากๆอ่ะ
พี่เอก